ค่ะวันนี้นะคะก็ขอสวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูการในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ในวันนี้สาระเศรษฐศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 หน้าที่ของเงินเบื้องต้นนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะพาขึ้นหัวข้อที่ 3 นะคะ สกุลเงินที่สำคัญนะคะอ่ะเรามาดูกันเลย สกุลเงินที่สำคัญนะคะที่ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศนะคะอ่ะอันดับแรกเลย สกุลเงินคืออะไรลูกสกุลเงิน สกุลเงินคือหน่วยที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะคะในรูปแบบของเงิน ซึ่งอยู่แต่ละประเทศนะคะ หรือว่ากลุ่มประเทศที่ใช้สกุลเงินที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะอันนี้เงินที่ใช้อยู่ในแต่ละประเทศนะคะ เป็นสิ่งที่มีค่ามาตรฐานนะคะ ใช้ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแล้วก็ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนะคะ หรือว่าเป็นหน่วยวัดมูลค่า เช่น วัดมูลค่าของรายได้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นหน่วยเงินเป็นหน่วยเงินตรานะคะ ที่แต่ละประเทศเนี่ยกำหนดขึ้นเพื่อใช้ภายในประเทศเรียกว่าเงินตราในประเทศนะคะ ส่วนเงินตราสกุลอื่นนะคะที่ไม่ใช่เงินตราที่ใช้ในประเทศน่ะเรียกว่าเงินตราต่างประเทศนะคะเห็นไหมสกุลเงินคือหน่วยที่ใช้ในการแลกเปลี่ยนในรูปแบบของเงิน ซึ่งแต่ละประเทศหรือว่ากลุ่มประเทศเนี่ยจะใช้สกุลเงินที่แตกต่างกันออกไปนะคะอ่ะเราไปดูสกุลเงินที่สำคัญกันเลยนะคะ อันแรก เป็นแบงค์สี่เหลี่ยมผืนผ้าดอลลาร์สหรัฐ ดอลลาร์สหรัฐคืออะไรลูกใช้ในกลุ่มประเทศไหน สหรัฐอเมริกานะคะ ต่อไปยูโร ยูโร ยูโรเนี่ยใช้ในกลุ่มไหนลูก ประเทศสมาชิกสหภาพยุโรปนะคะ เช่น ฝรั่งเศส เยอรมนีนะคะต่อไปปอนด์สเตอร์ลิงนะคะ นั่นก็คือใช้ในกลุ่มไหนลูก ประเทศอะไรคะ สหราชอาณาจักรนะคะ ต่อไปหยวน หยวนเนี่ยใช้ในประเทศอะไรลูก ใช้ในสกุลเงินประเทศอะไรลูก ประเทศจีนนะคะ ต่อไปวอน วอนเนี่ยเคยเห็นในซีรีส์เกาหลีใช่ไหมลูก ใช้ในประเทศอะไร ใช้ในประเทศเกาหลีใต้นะคะ ต่อไปเงินเยน เยนเนี่ยก็คือใช้ในกลุ่มประเทศ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต่อไปลิงกิต ลิงกิตเนี่ยใช้อยู่ในประเทศอะไรคะ กลุ่มประเทศ ประเทศมาเลเซียนะคะ ต่อไป ต่อไปนั่นก็คือ กีบ กีบเนี่ยใช้อยู่ในประเทศอะไร ประเทศเพื่อนบ้านเราเลยลูก ประเทศอะไรคะ ประเทศลาวนะคะ กลุ่มที่ใช้เงินกีบนั่นก็คือกลุ่มประเทศลาวนะคะ ต่อไป รูปี คุ้นไหมลูก รูปี รูปี รูปีใช้ในประเทศอะไรลูก ใช้ในประเทศอินเดียนะคะ ต่อไป คุณครูมีภาระงานมาให้ทำอีกเช่นเคยนะคะ ในหน้าที่ 188 นะคะ ให้นักเรียนทำลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ หน้าที่ 188 นะคะ เขาบอกว่านักเรียนเรียนรู้และนำสกุลเงินที่กำหนดให้เขียนตามลงไปในช่องว่าง หน้าสถานการณ์ที่เกี่ยวกับสกุลเงินประเทศต่างๆ ให้สัมพันธ์กัน เห็นไหมเนี่ย คุณครูเอามาให้ดูแล้วนะคะ กีบ นิรมนนะคะ ขายสินค้าให้กับประเทศลาว ประเทศลาวเขาเป็นไงลูก ใช้เงินอะไร เงินกีบนะคะ ต่อไปเดวินนะคะ กำลังเดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้เงินแบบไหนลูก เป็นดอลลาร์สหรัฐนะคะ ต่อไปมาวินเนี่ยจะเดินทางไปเที่ยวยังประเทศเกาหลี เกาหลีเขาใช้เงินอะไรลูก ใช้เงินวอนนะคะ ให้นักเรียนทำลงไปในแบบฝึกหัดของตัวเองนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูการก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำงานตามที่คุณครูมอบหมายให้ แล้วส่งกลับมานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ